สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่Wealth Brief กับผมธนงขันทองครับ Ant Group นะครับบริษัทลูกของ Alibaba นะครับและเป็นเจ้าของระบบชำระเงินนะครับ Alipay นะครับได้ผ่านการอนุมัติจากกลตของทั้งฮ่องกงและตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เรียบร้อยแล้วนะครับจะ list ทั้ง 2 ตลาดพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับโดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าหลังจากเข้าตลาดแล้วมูลค่าตลาดรวมของ Ant Group น่าจะไปแตะระดับ 2 แสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับตามแผนการกระจายหุ้นนะครับ Ant Group นะครับจะกระจายหุ้น 1,670 ล้านหุ้นนะครับในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และจำนวนเท่าๆกันนะครับ 1,670 ล้านหุ้นในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับทั้งสอง ตลาดนี้นะครับรวมกันแล้วประมาณ 11%นะครับของจำนวนหุ้นทั้งหมดของทางด้าน Ant Group นะครับโดยวันที่ 27 ตุลาคมนี้จะมีการทำโรดโชว์นะครับเพื่อที่จะให้นักลงทุนนะครับมา สอบถามนะครับถ้าหากว่ามีความต้องการมากนะครับก็จะเพิ่มสัดส่วนนี้ให้กับนักลงทุนนะครับล่าสุดมานะครับตัวเลขผู้ใช้นะครับ Alipay นะครับ มีอยู่ประมาณ 731 ล้านคนนะครับที่เป็น monthly active user หรือว่าผู้ใช้ประจำเดือนนะครับและตัวเลขผลประกอบการของ Ant Group ก็ดีนะครับในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้นะครับสามารถทำรายได้ได้ 118,000 กว่าล้านหยวนนะครับหรือคิดเป็นเงิน US ดอลลาร์ 17,730 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BFY Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ